เราข้ามไปดูอีกหนึ่งคดีสะเทือนขวัญนะคะเป็นอดีตสามีหึงหวง
ครับ
อดีตภรรยานะคะ ที่กำลังไปหาปลากับสามีใหม่ พยายามจะไปฉุดรั้งให้กลับบ้าน แต่ว่าฝ่ายหญิงขัดขืนค่ะ
ครับ
ก็เลยใช้มีดที่เตรียมมา แทงเข้าไปปาดคอจนเสียชีวิตนะคะ ก่อนที่ตำรวจนั้นจะตามจับตัวได้แบบทันควันค่ะ เหตุเกิดที่สภ.บ้านคานะคะตำรวจควบคุมตัวนายขวัญยืนตรีสุวรรณอายุ สี่สิบห้า ปี ไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพในที่เกิดเหตุค่ะที่เกิดเหตุอยู่ที่บริเวณริมอ่างเก็บน้ำนะคะ บ้านโปร่งกระทิงบน ตำบลบ้านบึง อำเภอบ้านคา หลังก่อเหตุ นายคนนี้คุณผู้ชมใช้มีดไปปาดคอนางสาวนาสีมาเจริญรำอายุ สามสิบสาม ปีค่ะ เธอเป็นอดีตภรรยานะคะ อยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์ ตำรวจนี่ก็จับกุมได้ทันควัน ตำรวจบอกนะคะว่าการจับกุมครั้งนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีชาวบ้านมาแจ้งว่าพบศพนางสาวนาสีมา ถูกคนร้ายใช้ของมีคมปาดเข้าที่บริเวณลำคอจนหลอดลมนั้นขาดค่ะ เสียชีวิตบริเวณริมอาบน้ำ ขออภัยค่ะ ริมอ่างเก็บน้ำบ้านโปร่ง เสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่า สิบ ชั่วโมงนะคะ ข้างๆศพก็พบสวิงช้อนปลาตกอยู่สองอัน ส่วนด้านบนถนนทางลงอ่างเก็บน้ำก็ไปพบปลอกมีด ซึ่งทำมาจากกระดาษตกอยู่ที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ครับตำรวจก็พยายามสอบถามนะคนที่อยู่ในพื้นที่นะครับสุดท้ายไปสืบสวนครับจนพบนะฮะว่าคนที่ก่อเหตุก็คือนายขวัญยืนเป็นอดีตสามีของนางนาสีมาครับซึ่งเพิ่งจะเลิกลากันแล้วก็นางนาสีมานะฮะก็ไปกับสามีใหม่
ค่ะ
แล้วไปออกหาปลานะครับบริเวณอ่างเก็บน้ำกระทั่งนายขวัญยืนเนี่ยมาพบเกิดความหึงหวงฮะแล้วก็พยายามที่จะไปฉุดกระชากให้กลับบ้านด้วยกันแต่ว่าทางผู้ตายเนี่ยขัดขืนนายขวัญยืนจึงพยายามใช้มีดเข้าทำร้ายสามีใหม่กับเพื่อนที่มาหาปลาด้วยกันเนี่ยเห็นจังหวะไม่ดีฮะเห็นนายขวัญยืนเนี่ยกำลังทำร้ายนางสาวนาสีมาอยู่ก็เลยวิ่งหลบหนีกันไป
ค่ะ
จนสุดท้ายมาพบนะครับว่านางสาวนาสีมาเนี่ยกลายเป็นศพตำรวจก็เลยไปตามจับกุมตัวนายขวัญยืนที่ทำงานอยู่ในไร่หลังบ้านซึ่งนายขวัญยืนก็รับสารภาพว่าใช้มีดปาดคอนางสาวนาสีมาจริงๆเพราะว่าเกิดอาการหึงหวงเนื่องจากเห็นอดีตภรรยาเนี่ยอยู่กับชายคนอื่นตำรวจก็เลยคุมตัวฮะตอนนี้ก็ไปสืบสวนต่อที่สถานีตำรวจนะครับ
ค่ะ